มาครับวันนี้เราพกทุนกันมาที่ สามพัน บาท เดี๋ยวเราจะมาเล่น bet ร้อยในเกม Wild Bandito โชว์กันนะครับผม เกมนี้นี่เป็นเกมคล้ายๆกับมาจองเวนะฮะ แต่ว่ารางวัลดีกว่านะ ตัวคูณดีกว่ามากๆเลยนะ แถมเข้า free spin ง่ายมากๆสำหรับวันนี้เราเล่นกับเว็บ Allbet ยี่สิบสี่ เอช อาร์ นะครับผม สมาชิกใหม่รับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโปรโมชั่นดีๆมาแจกกันนะ ฝาก สามร้อย รับ หกร้อย ครับผม เออ ฝาก สองร้อย รับ สี่ร้อย ครับ ฝากร้อยรับ สองร้อย ครับผม นี่คือโปรฝากร้อยรับร้อยนะครับ ฝากร้อยรับ สองร้อย นะ ฝาก สองร้อย รับ สี่ร้อย ฝาก สามร้อย รับ หกร้อย ครับผม เออ โปรโมชั่นมีเพียบเลยนะ แต่ยังมี cashback ให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าพัน เลยนะครับผม เย็ดเค และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหมุนกงล้อหรือโปรอะไรก็ตามแต่นะครับ ใครสนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ จังหวะนี้ bet ร้อยเราเข้า free spin แล้วครับ เย็ดเค บอกแล้วว่ามันเข้าง่ายมากๆนะฮะ ติดวายมายังไงต่อจังหวะนี้ โอ้โห มีวายช่องสี่ด้วย แต่มันไกลเกินไปครับ เหลืออีกแปดหมุนนะ เออ มาดิ ฟีเจอร์นี่เหมือนมาจองเป๊ะๆเลยนะ ช่องกลางนี่ล็อกปุ๊บเป็นวาย เออ มายังไงเหลืออีกห้าหมุนนะ นี่ bet ร้อยนะเนี่ย bet ร้อยนะเนี่ย มันต้องเอาหน่อยหรือเปล่า โอ้โห จังหวะนี้ติดมาเต็มช่องครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วครับ โอ้ย ไปต่อไหลต่อ โอ้โห มันยังไม่ติดรางวัล mega รางวัลก้อนโตเลยสักดอกนะ เหลืออีกสี่หมุนแล้วครับ ได้มาแค่พันสามนะ เออ แต่เรากดไปไม่กี่หมุนเองนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะครับ เหลือหนึ่งหมุนสุดท้ายครับ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย free spin จะลงมาไหม ลงมาไปเบรกเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ไปกันต่อครับ ได้มาเพิ่มอีกสิบสองหมุนนะ ต่อชีวิตนะครับผม เย็ดเค นึกว่าจะโดนแล้ว ได้พันสามนี่ก็เอาจริงมันก็ไม่กี่ร้อยเองนะ ไปลุยกันต่อเหลืออีกเก้าหมุนครับ แต่ทำไมมันเงียบยาวอย่างนี้ล่ะเนี่ย ทำไมมันเงียบยาวอย่างนี้ล่ะเนี่ย มาหน่อยได้หรือเปล่า ติดกระโหลกมาครับ จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ โดนก้อนใหญ่เข้าไปทีนึง นี่ไงล่ะ มาต่อติดแจ็คอีกครับ ขอคิงช่องแรกมา โอ้โห จังหวะนี้รางวัลก้อนโตมาเยือนแล้วนะครับ รางวัล super mega เลยครับผม โอ้โห สี่พันนะ ตอนนี้วิ่งขึ้นมา หกพัน แล้วนะครับ เย็ดเค กดสามทีได้ถอนเลยอ่ะ เออ บอกแล้วแม่งเข้าง่ายแตกง่ายมากๆนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ตอนนี้เหลืออีกสี่หมุนครับ ได้มา หกพันเจ็ดร้อย เองนะ จะได้เพิ่มอีกสักนิดนิดหน่อยหน่อยหรือเปล่า อยากได้อีกนิดนึงอ่ะ อยากถอนสักหมื่นนิดนิดน่ะ เออ หมื่นสามได้ก็ดีนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆขอหมื่นกลมๆอ่ะ อีกร้อยเดียวเอง มาแล้ว โอเค ทะลุหมื่นแล้วครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย โอ้โห ยังไงครับ เหลือหมุนสุดท้าย เข้าหรือเปล่า มาหรือเปล่า เอ้ย มาดิ ยังได้อยู่ครับ โอ้โห สรุปจบกันไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถ้วนๆครับผม เย็ดเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ เออ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย